กลับมาติดตามข่าวภาคเหนือกันต่อนะครับคุณผู้ชมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทราบข่าวเหตุเพลิงไหม้นะครับแล้วก็พลุระเบิดในอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับคุณผู้ชมและก็ตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าเป็นอย่างไรทั้งเรื่องของความคืบหน้าซึ่งวันนี้เนี่ยเจ้าของโรงงานพลุเถื่อนเนี่ยเข้ามอบตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับพันตำรวจเอกพิชิตคงพิทักษ์นะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสากเหล็กก็มีการไปติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเหตุพลุระเบิดครับไปกันที่บ้านเลขที่ แปดสิบสี่ หมู่ที่ สาม บ้านหัวทศตั้งอยู่ที่ตำบลหนองย่าไซอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรโดยนายประเสริฐพรหมวิเศษครับอายุ สี่สิบแปด ปีเจ้าของโรงงานพลุเถื่อนก็รอมอบตัวนะครับพร้อมรับสารภาพการกระทำความผิดก่อนนำร่วมชี้จุดเกิดเหตุครับเพื่อสืบหาหลักฐานในการเกิดเหตุเพิ่มเติมด้วยซึ่งทางด้านของนายประเสริฐเนี่ยบอกกับทีมข่าวนะครับแล้วก็บอกกับตำรวจว่าได้ใช้บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยเป็นโรงงานประกอบวัตถุระเบิดขนาดเล็กหรือว่าพลุบอลไล่นกนะครับมาประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนก็มีลูกจ้าง สาม คนรวมลูกชายอีกหนึ่งคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับโดยเมื่อช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้มีการเข้ามาดูสถานที่ดังกล่าวจนกระทั่งเวลา สิบหกนาฬิกาก็ได้ยินเสียงระเบิดแล้วก็เห็น กลุ่มควันนะครับบนท้องฟ้าจึงมีการสันนิษฐานว่าเป็นที่เกิดเหตุอย่างแน่นอนขอยืนยันนะครับว่าไม่ได้หลบหนีไปไหนเพียงแต่ยังทำใจรับความจริงไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เบื้องต้นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสากเหล็กแจ้งสามข้อข้อหาแก่นายประเสริฐประกอบด้วย หนึ่ง การกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด สอง ร่วมกันประกอบกิจการโรงงานจำพวกที่สามโดยมิได้รับอนุญาตและ สาม ทำหรือค้าดอกไม้เพลิงโดยมิได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนท้องที่ส่วนผู้ที่เสียหายส่วนผู้ที่สูญหายหนึ่งรายคือนางจำเนียรพรหมวิเศษซึ่งเป็นมารดาของนายประเสริฐขณะนี้อยู่ระหว่างการ ตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานค่ะ
ครับผมก็ แสดงความเสียใจนะครับกับผู้ที่สูญเสียลูกชายแต่ว่าในส่วนของการกระทำความผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด
ค่ะ ค่ะ
ว่าพลุแบบนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้มีการควบคุมเนี่ยก็อาจจะสร้างความเสียหายได้เพราะว่าพลุบอลเนี่ยเคยเกิดเหตุที่เวลาคนจุดแล้วมันไม่ติดแล้วพอเอามือไปจับเนี่ยนิ้วขาดนิ้วด้วนกันไปนะคุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ